ยำไข่แมงดาครับ สดๆจากทะเลเลย
ทำไมแมงดาทะเลตัวนี้มันแปลกๆจังล่ะคะ อย่ากินนะ
Lovely Kids Thailand
นี่มันหมายความว่ายังไง พูดมา นี่ ฉันพูดกับเธอ ไม่ได้ยินหรือไง
ได้ยินค่ะ แต่ไม่อยากเสียเวลาคุยด้วย
หืม
ทำไม คุณให้หนูซักเสื้อ หนูก็ซักให้แล้วไง
แล้วทำไมไม่แยก เห็นไหมว่าสีมันตกใส่เสื้อฉัน
ทำไมต้องแยก มันเปลืองน้ำ ไม่รู้หรอก เสร็จธุระยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเชิญ
หืม พ่อเธอมาก่อนเถอะ ฉันจะฟ้องพ่อเธอ
ค่ะ อ้อพรุ่งนี้หนูทานข้าวต้มทะเลนะคะ
ทำไมฉันต้องทำให้เธอ ฉันเป็นแม่เลี้ยงเธอนะ ไม่ใช่ขี้ข้า
หรอคะ สำหรับหนู หนูมีแม่แค่คนเดียว
ข้าวต้มทะเลเหรอ ได้
เฮ้อทำไมคุณพ่อไม่หาให้ดีกว่านี้นะ
ข้าวต้มทะเลเหรอ รู้จักฉันหน่อยไปซะแล้ว
พ่อค่ะ รีบกลับมาไวๆนะคะ หนูอะเบื่อขี้หน้าคนบางคน
นี่มันจะเกินไปแล้วนะน้องดาว
แค่นี้นะคะคุณพ่อ หนูกำลังจะมีเรื่อง กรุณาไปให้พ้นหน้าหนูได้ไหมคะ หนูจะทานข้าว
เธอจะทานก็ทานไปสิ อย่ามาแดกดันฉันนะ
แต่หนูทานไม่ลง เชิญ ทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ย
ก็ลูกอยากกินข้าวต้มทะเลไม่ใช่เหรอ แม่ก็จัดให้ตามคำขอไง
ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวหนูจะมาเอาคืน
รีบมาเอาคืนนะ <laughs> หูย ซีรีส์เรื่องนี้สนุกจังเลย
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ วันนี้แปลกแฮะ ผีเข้า หรือว่ากินยาไม่เขย่าขวด ถึงได้สวัสดีฉันได้
พอดีวันนี้มันเกิดหนู
แล้ว
หนูจะไปจัดงานวันเกิดที่บ้านเพื่อน
อ๋อ ไม่ให้ไป
ไม่ได้นะคะ หนูคุยกับเพื่อนไว้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูบอกคุณพ่อแล้วด้วย
ถ้าให้ฉันเดา คุณพี่ต้องให้ฉันเป็นคนตัดสินใจอยู่ดี ใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ แต่หนูขอร้องนะคะ ให้หนูไปเถอะ วันนี้มันเกิดหนู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพูดจาอ้อนวอนก็เป็นด้วย กระแดะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันใจร้าย
จริงหรือเปล่าคะ เย้
แต่มีข้อแม้
อะไรคะ
ฉันอยากกินยำไข่แมงดาทะเล ไปซื้อให้ฉันหน่อย
ว่าแล้ว แม่มดใจร้ายอย่างคุณ ไม่มีทางเป็นนางฟ้าได้หรอก
อุ๊ย ขอบใจนะที่ชม จะไปไม่ไป
ไปก็ได้ค่ะ
ก็แค่นี้แหละ อุ๊ย
เรียกเจ้าเจ้าเดียวเดียวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ท่าน
ยำไข่แมงดาครับ สดๆจากทะเลเลยครับ มาเข้ามาซื้อเลยครับ ยำไข่แมงดาครับยำไข่แมงดาครับ สดๆจากทะเลเลยเพิ่งจับมาเมื่อวาน เอ้าว่าไงหนู มาสั่งยำแมงดาเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะ ตัวอื่นคนเขาจองกันไปหมดแล้ว เนี่ยเหลือตัวเนี้ยจะเอาไหมล่ะ
ทำไมแมงดาทะเลตัวนี้มันแปลกๆจังล่ะคะ หางกลมๆ ตัวดำๆ
น้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาก็ค้ากันมาจะเอาไม่เอา
เอาก็ได้ค่ะ ถ้าแม่เลี้ยงไม่ได้กินเดี๋ยวจะไม่ให้หนูไปงานวันเกิด งั้นหนูขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะคะ
เออเอาเลย อ่ะเรียบร้อย
เท่าไหร่คะ
100 เดียวจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมแมงดาตัวนี้ดูแปลกๆนะ หางกลมๆ ตัวดำๆ แมงดาชนิดไหนเนี่ย
ได้หรือยัง คนยิ่งหิวหิวอยู่ หืม แล้วไม่ยอมแกะให้ฉันด้วย มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวไม่ต้องไป
แมงดาพิษ นี่ไง เจอแล้ว เหลา แมงดาถ้วย
หืม หอมหอม
อย่ากินนะ
ต่ำ พ่อเธอมา ฉันจะฟ้องพ่อเธอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันเป็นแมงดาพิษ
เธอเอาอะไรมาพูด
ไม่เชื่อดูได้ค่ะ
ฮะ เหลา แมงดาถ้วย
ใช่ค่ะ
ผมขอโทษครับผมขอโทษผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นแมงดาพิษอะ
หืม ก็ได้ เห็นว่าไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันจะไม่เอาเรื่องก็แล้วกัน แต่คราวหลังก็รู้ให้ดีๆล่ะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นเขา
ครับครับคราวหลังผมจะดูให้ดีๆครับผมขอโทษนะครับ
น้องดาว เดี๋ยววันนี้แม่พาไปงานวันเกิดแล้วกันนะ
ค่ะ คุณแม่ ไปลูก
สองสาม
จะทำไมมีทราบคุณ
หนึ่งสอง
ทะเลนะคะ
หนึ่งสองสาม สองสาม
หืม ก็ได้
สอง
หนึ่งดังๆหนึ่งสองสาม
ฝากไว้ก่อนเถอะหนูมาคืนแน่
สองสาม สองสาม
เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว แห่งมาเห
สองสาม
อย่ากินนะ
ไอ้ สองสาม
มันเป็นแมงดาพิษ
เอาอะไรมาพูด
ไม่เชื่อดูได้
Lovely Kids Thailand